สำนึกรู้คุณ สำนึกรู้คุณ เงินกล่าวขอบคุณเงิน ทุกวัน ยิ่งขอบคุณ ยิ่งได้รับ ยิ่งได้รับ ยิ่งขอบคุณ ชีวิตนี้ เรามอบสิ่งดีให้กับโลกใบนี้ คำว่าขอบคุณเป็นคำพูดที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ขอบคุณเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้ ขอบคุณเงินในบัญชีธนาคารภายใต้ชื่อฉันในขณะนี้ ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับทุกทิศทุกทางอย่างง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับจาก YouTube ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับจาก Facebook ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับจากคอร์สออนไลน์ทุกคอร์ส ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับจาก FC ทุกๆท่าน ขอบคุณเงินที่ออกไปชั่วคราว สร้างคุณค่า แล้วกลับมาใหม่ เพิ่มพูนคูณทวี ร้อยเท่าทวีคูณ ขอบคุณเงิน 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 ที่ทำให้เรามีชีวิตที่สุขสบายและโชคดี ขอบคุณเงินที่ทำให้เราได้มีอาหารที่ดี อุดมสมบูรณ์ และมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเงินที่ทำให้เรามีอาชีพ และธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างง่ายๆ สบายๆ มั่งคั่ง รุ่งเรือง ร่ำรวย เหลือเฟือ ขอบคุณเงินที่ทำให้เรามีรถหรูหรา เดินทางอย่างสะดวกสบาย ปลอดภัยในทุกที่ ขอบคุณเงินที่ทำให้เรามีบ้าน มีที่อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย ขอบคุณเงินที่ทำให้เรามีน้ำ มีไฟ มีเสื้อผ้า และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ขอบคุณเงินที่ทำให้เราได้ดูแลพ่อแม่และคนในครอบครัวอย่างมีความสุข ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เรา มีคุณภาพชีวิต ที่ดี ในทุกๆด้าน หลากหลายมิติ ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่ทำให้เรา ได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เรามีอิสรภาพในการทำอะไรที่ไหนก็ได้ ขอบคุณเงิน ที่รักเรามากเหลือเกินและเราก็รักเงิน มากมายเหลือเกินเพราะเงิน คือเครื่องมือและอุปกรณ์ ในการใช้ชีวิตอันยอดเยี่ยม และทรงคุณค่า ขอบคุณเงิน ในกระเป๋าสตางค์ ในกระเป๋าทุกใบ ในบัญชีธนาคารที่เพิ่มพูนคูณทวีขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันตลอดเวลาง่ายๆสบายๆไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงิน ที่ทำงานหนักให้กับเรา และ เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกเวลา ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คน ยิ่งเรามีเงินมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เราเป็นมหาเศรษฐี ผู้ใจบุญ ขอบคุณเงิน ที่ทำให้เรา ที่จ่ายออกไป และที่กำลังกลับมาหาเรา เป็นล้านล้านเท่าทวีคูณอย่างต่อเนื่อง